สวัสดีครับวันนี้เราจะมาบอกรูปร่างนางกันนะ คือนางเนี่ยจะมีโอ๊ยคือนางเนี่ยจะมีแบบ ตรงเนี้ยมันจะเป็นแบบพวกอะไรวะ เถาวัลย์หรือสาหร่ายนั่นแหละเออแล้วดูแล้วดูสังเกตตรงนี้ไหม เดี๋ยวจะวงกลมให้ดูดีกว่า จะวงกลมให้ดูนะ เดี๋ยว เนี่ยตรงเนี้ยนางอะจะสังเกตใช่ไหมเออเนี่ยตรงเนี้ยคือนางเหมือนจะมีแบบผิวลอกอะ เหมือนเหมือนนางเป็นแบบเริ่มจะมีเกล็ดปลาเออ ซึ่ง skill เอ้ยซึ่ง skill ของนางอะจะเป็นแบบแบบพุ่งเออพุ่ง เออแบบ skill แบบพุ่งอันนี้ก็จะมีเหมือนกันเนี่ยเกล็ดตรงตรงขาตรงแขนตรงหน้าบ้างเออ เดี๋ยวเออจะว่าไป skin นี้มันเหมือน skin แมรี่ดีเหมือนกันนะเนี่ยเออใช่ใช่ใช่ มองไปมองมาเหมือน skin แมรี่แต่ไม่ใช่นี่มัน skin เซเออไม่ใช่มันไม่ใช่ skin เป็นตัว hunter ตัวใหม่ก็คือชื่อว่าเกสนั่นเองเราออกคือ คือเราออกให้ดูข้อมูลแล้วนะเออแล้วก็ดูความสามารถเมื่อกี้จะทำอะไรลงไปเนี่ย แอบสังเกตตรงตานางไหมมันคืออะไรอะที่มันย้อยออกมา เออมันคืออะไรอะ เลือดเหรอ ใครจะสังเกตตรงที่หูนางบ้างหูนางจะเป็นแบบหูแหลมอะเออหูแหลมเนี่ย หูแหลมเนาะส่วนเสื้อนางก็จะแบบขาดขาดลุยๆป้องๆจริงๆดึงก็แบบ เออชุดขาดอยู่แล้วอะเนาะ และเธอก็จะมีเข็มขัด เดี๋ยวเราจะดูดูรอบๆทั้งตัวนางเลยนะ ดู นี่นะนี่แบบ ใหญ่มากคือนางสวยมากเลยอะ ใครไม่รู้นะโอ้โหแบบ คือถ้าใครไม่ดูคลิปของพี่อะพลาดสุดๆพลาดมาก อืมพลาดมากเว้ย คือพลาดมากอะ ถ้าใครไม่ได้ดูคลิปพี่เนี่ยคือพลาดสุดๆสังเกตตรงกระโปรงนางปะ มันจะขึ้นราปะเออเหมือนขึ้นลาเลยอะ เออเหมือนขึ้นลาเลยอะน่าเกลียด ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดติดตามให้ด้วยเนอะบ๊ายบาย